ก็สบายใจ เออสบายใจแล้วนะคะ เขียนใส่ไปนี้แหละ ก็มีบอกว่าวันนี้ลูกพาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่า
ไปทะเลแล้วก็มีความสุขแล้วก็วันนี้ลูกมาอะไรล่ะมาทำกับข้าวให้กินอะไรเงี้ย
อื
ก็มีความสุขลูกมาอยู่กันครบอะไรเงี้ยอันนี้วันแรกเลยก็ระบายไปก็ด้วยค้วามเอ่อตั้งใจอยากให้สวยงามออกมาแบบนี้
มค่ะ โอ อ่า ค่ะ
แต่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์เด็กหน่อยดิมีตังค์ให้แชร์ใช้ไหม
อันนี้ก็ทำด้วยความเต็มเต็มใจ
โอ
อยากจะให้ออกมาสว้ยงาม อันนี้สวยไหมเนี่ย
สวย
อันนี้สวยงาม ก็นี่แหละก็ระบายเนี่ย
อื ม
แต่ก็ตั้ง
โอ้ทำครบเลยโต๊ะทำครบทุกอันเลย
ก็ตั้งใจเต็มที่เนี่ย ก็ตั้งใจทำเต็มทำเต็มที่เลย
ทำกี่วันคะเนี่ย วันละภาพเหรอ ทำกี่วัน
สอง วันละสองภาพ
โอ้วันละสองภาพเลยเหรอโต๊ะทำตอนไหน
เพราะว่าขยันน่ะขยัน
ขยัน
ขยันทาสี
ทำแล้วเป็นยังไง
ทำแล้วก็มีความสุขอยากจะให้ออกมาที่ว่าให้มันสวยงามอะไรเงี้ยหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกสบายใจ
อืมชอบอันไหนมากที่สุดสี่แบบนี้
ก็ชอบทุกอันแหละ
ชอบทุกอันเลย
ก็ชอบทุกอันแหละก็
โต๊ะทำทุกอันเลยใช่ไหม
ก็ก็ทำทุกวันแหละ
อ๋อทำตอนไหน
ก็ทำตอนที่ว่าเรากินข้าวอิ่มแล้วก็นอนพักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็ลงมาทำทำเสร็จแล้วเราก็ออกไปออกสวนออกนาออกถางหญ้าอะไร
อ๋อ อ๋อ